สวัสดีค่ะ สวัสดีแกมที่ช่อง GamiiZ1 นะคะ วันนี้น้องแกมกลับมาพร้อมกับรีวิว Eyeshadow Palette ออกใหม่จาก Meilinda นะคะได้น้องเขามาเปิดกล่องน้องเขาเห็นหน้าตาน้องเขาครั้งแรกแกมแบบกรีดร้องมาก ล่าสุดที่แกมได้ทำวิดีโอแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางของ Meilinda ไปใช่ไหมเดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะเดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ ในวิดีโอนั้นเนี่ยแกมก็ได้ใช้ตัว Into the Mood Eye Palette ตัวนี้นะคะลุคที่แต่งออกมาได้จาก palette นี้เนี่ยจะเป็นลุคที่soft ความอ่อนโยน มีความละมุน มีความเป็นลูกคุณมากๆ ล่าสุด palette ใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาทุกคน ตอบโจทย์สายฝอแบบแกมมาก แกมเป็นคนที่แต่งหน้าแบบจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อย ชอบเพิ่มลูกเล่นให้กับดวงตาโดยการใช้shimmer glitter หรืองานอายแชโดว์เนื้อ metallic นะคะ หรือเป็นคนที่แต่งตา soft ๆแต่อยากเพิ่มลูกเล่นให้กับดวงตานะคะ palette นี้ทุกคน palette คอลเลกชันนี้คือแบบสวยมาก นั่นก็คือตัว Meilinda Glitter Shot Shadow Meilinda Glitter Shot Shadow นะคะ มีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 palette นะคะ วันนี้น้องแกมได้เขามาครบเลย เดี๋ยวเราจะมาสวอชเขากัน แล้วแกมก็ได้ใช้แต่ละ palette เนี่ยในการแต่งตาแล้ว ทีนี้นะคะเรามาเห็นหน้าตาของแต่ละ palette กัน palette แรกนะคะ คือตัว Glitter Shot Shadow สี01 Shadow สีโทนชมพู ชมพูตุ่นน้ำตาลนะคะ ไปนะคะ palette ที่ 2 นะคะ มีชื่อว่า Twinkle Coral นะคะ เป็น Eyeshadow Palette สีโทนส้มอมชมพูนะคะ ไป palette สี03 นะคะ Sparkling Syrup นะคะ สีโทนน้ำตาลอ่อนนูดน้ำตาลตุ่นนะคะ และ palette สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ palette สี04 นะคะ Blazing Sun โทนน้ำตาลอิฐน้ำตาลแดง แล้วก็ได้ใช้4 palette ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแกมขึ้นลุคของแต่ละ palette ให้ดูว่าลุคออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณไหน เพื่อนๆสามารถเปรียบเทียบได้เลย detail งาน packaging ของเขาก่อน packaging ของเขาก็จะเป็นงานใสๆแบบนี้เหมือนที่เราเคยเห็นกันนะคะ ถ้าเทียบกับ palette เก่า palette เก่าจะมีความเล็กเล็กกว่านะคะว่าปริมาณสุทธิของ palette เก่านะคะ จะอยู่ที่ 9 กรัม palette ใหม่อันนี้นะคะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 5.4 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 249 บาท เป็นราคาหลักร้อยอีกแล้วถูกมาก นี่ก็คือขนาดที่ได้นะคะอันนี้นะคะแกมจะใช้แปรงของ Meilinda ด้วยนะคะเรามาใช้น้องเขากันแต่ละอันก็คือราคาหลักสิบราคาไม่แพง ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับแปรงอยู่ด้วย เพื่อนๆลองไปดูใน IG เขาได้นะคะ palette ที่แกมจะใช้นะคะ จะเป็น palette สี 04 palette นี้นะคะ แกมอยากได้ลุคที่แบบมีความเป็นบรอนบรอนซ์ทองทองนิดนึงนะคะ ลง Eyeshadow Primer ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ palette ตัว Glitter Shot สี 04 palette นี้กันนะคะ ก่อนอื่นนะแกมจะใช้สีนี้นะคะ ในการ set Eye Primer ที่แกมลงไปก่อน เพื่อที่ว่า น้องเขาจะได้แบบไม่หนืดนะคะ เวลาเราลงอายแชโดว์สีอื่นลงไป ต่อไปนะคะ แกมจะใช้สีตรงกลางตรงนี้นะคะ แกมจะผสมสีนี้นะคะกับสีนี้ แล้วก็บิวสีเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ แกมจะใช้ตัว Angle Eyeshadow Brush ตัวนี้ของเขานะคะ เขาจะเป็นแปรงแบบหัวตัดอย่างนี้นะคะ คือเขาสามารถเข้ามุมขอบตาแกมได้พอดีนะคะ แกมจะใช้สีนี้นะคะ ผสมกับสีนี้เลยว่าใครที่ตาไม่ค่อยเป็นแต่งตาไม่ค่อยเก่ง แกมแนะนำให้ไปดูแปรงตัวนี้เลยทุกคน เพราะว่าเขาสามารถสร้างหางตาได้ง่ายมาก เพื่อนๆเห็นปะเขาเข้ามุมได้ดีมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ตรงนี้มีความเข้มขึ้นมาใช่ปะก็ใช้แปรงอันนี้นะคะ ในการถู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 อย่างเงี้ย ก็คือเข้ามุมพอดีมากนะคะ ใช้สีนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ของเขา ถูเนื้ออายแชโดว์เขาออกก่อนนิดนึง ตรงตาล่าง ทั้งตาล่างแกมเลยตรงนี้ทุกคน รวมถึงหางตาข้างบนตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มให้ตาเราดูแบบเอยมีอะไรขึ้นมา มีความแบบ dark dark ดูเซ็กซี่เซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ใช้นิ้วของแกมเลยนะคะ วิงมาก ว้าว สวยมาก จริงๆคือสองสีนี้น่ะผสมกันได้ ว้าว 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 สวยมาก ขอใช้คุณน้องตรงนี้เนี่ย สีหัวตานิดนึง Setting Spray นะคะ หรือสเปรย์น้ำแร่ก็ได้ทำให้แปรงเขามีความเปียกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะลงหัวตา สเปรย์น้ำแร่นะคะ จะทำให้งาน glitter เนี่ยเขาติดอยู่บนตาเรามากยิ่งขึ้นเอฟเฟกต์แบบความวาวของ shimmer ขึ้นไปอีกนะคะ สวยมาก อยากลงอยู่ดีก็มีความรู้สึกว่าอยากลงอันนี้เนี่ย ตรงนี้นิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ แล้วก็ใช้สีชมพูสีเดิมนะคะ ลงตาล่าง Meilinda เขามีตัว Eye Blender Brush หน้าตาอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว palette สี 04 หรือ 02 นะคะ เขาจะมีงานที่เป็นเนื้อ shimmer มีความเป็น glitter สูงมาก แล้วงาน shimmer งาน glitter พวกนี้เนี่ย ถ้าเราเกลี่ยเยอะๆนะคะ เขาจะมี fall out ขึ้นมาเพื่อนๆเห็นปะ สิ่งที่เราแก้ได้คือว่าเราอย่าลงรองพื้นก่อน ก็คือแต่งตาก่อนแล้วก็ลงรองพื้นที่หลังนะคะใช้ setting spray นะคะ หรือการใช้น้ำแร่นะคะ ในการฉีดแปรงเวลาเพื่อนๆลง eyeshadow เนื้อ glitter เนื้อ shimmer นะคะ ที่เป็นวิบวิบวาวๆพวกนี้เนี่ยเกาะอยู่บนตาเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ eyeshadow นั้นๆเนี่ยมีความวาววับ มีความเป็นงาน metallic มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หรือถ้าอยากแต่งตาใช้ glitter หรือว่างานวิงวิงแล้วอยู่ทนตลอดทั้งวันนะคะ แกมแนะนำว่าให้ใช้กาวติดขนตาลงก่อน แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยแตะตัวงาน shimmer หรืองาน glitter นะคะ แล้วก็ค่อยๆ แตะตาม แกมทำให้ทุกคนดูดีกว่า จะเอากาวติดขนตาออกมาอย่างนี้ใช่ปะกาวติดขนตาไปก่อน เราก็จะใช้งาน glitter อย่างนี้นะคะ แตะตาม Meilinda นะคะเขามีตัว XS Slim Eyeliner รุ่นนี้นะคะ แกมสวอชให้ทุกคนดู มีสี 01 นะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็สี 02 จะเป็นสีน้ำตาล นี้นะคะ แกมจะใช้สีดำแบบนี้เลยทุกคน นี่ แกมจะ วาด ขอบตาก่อนนะคะ แกมจะลงอายไลเนอร์ให้เขาชิดบนขนตามากที่สุดนี่ เขาจะทำให้ตาเราเนี่ยดูโตขึ้นเลยเนาะเวลาลงอายไลเนอร์แบบนี้นะคะแกมก็จะลงหาง แกมมาใช้อายไลเนอร์ brush ของ Meilinda นะคะ ในการเกลี่ยทุกอย่าง อุ้ยตาดูหวานขึ้นมาเลยพอลงอายไลเนอร์แล้ว จะได้ตาประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ glitter ไล่โทนสีอ่อนตั้งแต่หัวตาจนถึงเข้มสุดก็คือตรงหางตานะคะน้องแกมกลับมาแล้วนะคะ และนี่คือตาที่ได้ทุกคน แกมไป clean up ใต้ตาของแกมมานะคะ แล้วแกมก็ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยกรีดหางตาขึ้นให้เขาแบบดูมีความเฉี่ยวๆนิดนึง ใช้ตัวนี้ Meilinda Shading Powder ตัวนี้นะคะ สีที่แกมได้มานะคะ จะเป็นสี 01 อย่างนี้นะคะ แกมจะลุคนี้แกมอยากให้เขาดูมีความแบบ dramatic ดูเป็นงานสายฝอนิดนึงนะ แกมก็จะเน้นใช้ งานสีแบบเข้มๆนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าแกมจะปัดขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่ เพื่อที่ว่าตาเฉี่ยวขึ้น แก้มเฉี่ยวขึ้น หน้าก็จะดูมีความ เป็นงานตัววีไปนะคะ แกมจะเหลาดั้งนะคะ ใช้สีอ่อนกับสีเข้มกลางๆผสมกัน เสร็จแล้วนะคะ น้องแกมจะใช้ที่ปัดแก้มของคราวที่แล้วแหละที่แกมได้มานะคะ Meilinda Coloring Blusher ตัวนี้นะคะ สี 03 แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ปัดวนเหมือนเดิม คราวนี้นะคะเราจะใช้แค่ 2 สีนี้นะคะ ที่เป็นงานสีส้มเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาเลือกสีลิปกันนะคะ ล่าสุดแกมได้ลิปตัว Dewy Tint in Gloss มาเพิ่มนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำรีวิว swatch ของลิปรุ่นนี้แยก คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวรีบปั่นรีวิวให้เลยนะคะ แต่ว่าแกมจะเลือกสีหน่อยว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้สีอะไร แรกนะคะ แกมจะใช้สี 01 ก่อนเลย สี 01 เป็นสีแบบนี้นะคะ จะเป็นออกแนวแบบสีนูดนูดชมพูนะคะ สวยมาก นี่สี 02 จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ สวยมาก ว้าว สวยมาก ลุคของวันนี้นะคะ ใช้ตัว Meilinda Glitter Shot Shadow 404 นะคะ จะบอกก่อนว่าลุควันนี้เนี่ยที่แกมแต่งออกมาเนี่ย แกมอยากได้ลุคตาที่ดูเป็นงานสายฝอนิดนึง ไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยเก็บใต้ตาให้ทุกอย่างดู clean มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตวัดหางตาเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ดูเป็นงานสายฝอขนาดนั้นนะคะ Glitter Shot Shadow ทั้ง 4 palette นี้นะคะ เป็น Eyeshadow Palette ที่สวยมาก เท่าที่แกมได้ใช้ 4 palette นี้มานะคะ ยังไม่มีลุคไหนที่แกมีความรู้สึกว่า fail เลย ใช้ 4 palette ก็คือดีงามมากๆนะคะ เนื้อ matte ของทั้ง 4 palette นี้นะคะ เนื้อของ Meilinda เหมือนเดิมเลยที่เป็นเนื้อ matte ที่สามารถบิ้วสีได้เกลี่ยเข้าหากันได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่เป็นปื้นๆ แล้วก็งานเนื้อ matte ที่ดู soft ดูละมุนสามารถเกลี่ยให้เขาดูฟุ้งๆได้ท่านนี้นะคะเด่นของเขาเลยเนี่ยคือจะเป็นงาน glitter แล้วก็งาน shimmer ของเขานะคะ แกมีความรู้สึกว่าเขาจะมี fall out เนี่ยร่วงลงมาหน้าแก้มนิดนึง ใช้กาวติดขนตานะคะ แต้มบนตาเบาๆ แล้วก็แตะเนื้อ glitter นะคะ จิ้ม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 อย่างนี้นะคะ เขาก็จะติดบนตาเรามากยิ่งขึ้นนะ glitter นี้เนี่ยเป็น glitter ที่มีความละเอียดนะคะ ให้สีสันที่สวยเลย ก็ตัวอายไลเนอร์ของเขานะคะ นี้เนี่ยมีความแห้งไวประมาณหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆลงโคนขนตาเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะสร้าง wing liner เนี่ยก็คือต้องค่อยๆลงแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะของ Meilinda นะคะ เป็นแปรงอีกแบรนด์หนึ่งที่แกมีความรู้สึกว่าถูกและดีนะคะ มี 2 แปรงอันนี้นะคะ ที่แกมแนะนำทุกคนอันนี้เนี่ยองศาเขาดีมากทำให้เราสร้างหางตาได้ดีมาก แล้วก็ทำให้เราคัดเบ้าได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับการลงอายแชโดว์ทั่วเปลือกตาหรือว่า blend สีตาให้เข้ากันนะรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนอะแกมเคยพูดถึงไปแล้วว่าเฮ้ยเนื้อเขาดีเป็น tint เป็น gloss ที่ไม่หนึบสบายปากทาแล้วสีสวยมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูสวอชเต็มๆของตัว Dewy Tint in Gloss ทั้ง 10 เฉดสี ขอคอมเมนต์หน่อย ขอกดไลค์หน่อย คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยว่าอยากดูเดี๋ยวน้องแกมจัดรีวิวมาให้แน่นอนนะคะหมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว Meilinda Glitter Shot Shadow Collection นี้นะคะ พาเลตนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของ Meilinda นะคะ หรือว่าใน Shopee ยังไงของทุกอย่างนะคะ แกมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ไม่ก็ในคอมเมนต์ละกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปค่ะ สวัสดีค่ะ